สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องกฎหมายตัวใหม่นะคะ คือการปรับเป็นพินัยนะคะกำหนดเจ้าที่ของรัฐผู้มีอำนาจปรับนะคะ อยู่สามฉบับด้วยกันนะคะฉบับแรกนะคะก็เป็นเรื่อง พระราชบัญญัติ จราจรทางบกนะคะ ก็ได้กำหนดผู้มี อำนาจปรับดังนี้นะคะ หนึ่ง บรรดาความผิดที่มีโทษอัตราโทษปรับสถานเดียวตามพระราชบัญญัติการจราจรทางบก พศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง ให้เจ้าพนักงานจราจรมีตำ ที่ดำรงตำแหน่งสารวัตรหรือเทียบเท่าขึ้นไป สำหรับความผิดที่เกิดขึ้นในเขตพื้นที่รับผิดชอบนะคะ สอง เจ้าที่ของรัฐตามข้อหนึ่ง เป็นผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยตามความในมาตราหนึ่งร้อยหกสิบจัตวาแห่งพระราชบัญญัติจราจรทางบกพศสองพันห้าร้อยยี่สิบสอง โดยในการพิจารณาและดำเนินการปรับเป็นพินัย ต้องทำเป็นองค์คณะประกอบด้วยเจ้าที่ของรัฐ จำนวนสามคน ซึ่งมีหัวหน้าองค์คณะหนึ่งคนและองค์คณะอีกจำนวนสองคน ตามที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติกำหนด ทั้งนี้นับตั้งแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป พระราชบัญญัติการจราจรทางบกนะคะได้ประกาศราชกิจจานุเบกษา ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ ก็ต้องทำเป็นองค์คณะนะคะของพระราชบัญญัติตัวนี้ ต่อมาเป็นพระราชบัญญัติ การชุมนุมสาธารณะนะคะ ก็ได้กำหนด นะคะ ว่า อาศัยตามความในมาตรา สิบสี่ แห่งพระราชบัญญัติว่าด้วยการปรับเป็นพินัยพศสองห้าหกห้า นะคะ นายกรัฐมนตรีจึงออก ประกาศกำหนดเจ้าที่ของรัฐเป็นผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยตามความในมาตรา ยี่สิบแปด และมาตรา สามสิบ แห่งพระราชบัญญัติการชุมนุมสาธารณะพศสองห้าห้าแปด ดังนี้ หนึ่ง หัวหน้าสถานีตำรวจแห่งท้องที่ที่มีการชุมนุมสาธารณะ สอง ผู้บังคับการหรือผู้บัญชาการ ซึ่งรับผิดชอบการชุมนุมสาธารณะที่ต่อเนื่องหลายพื้นที่และแต่กรณี สาม ข้าราชการตำรวจซึ่งดำรงตำแหน่งตั้งแต่สารวัตรหรือตำแหน่งเทียบเท่าขึ้นไป ซึ่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมอบหมาย ทั้งนี้ตั้งแต่วันถัดจากประกาศในราชกิจจานุเบกษาเป็นต้นไป ประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองห้าหกหก นะคะ ต่อมาเป็น กำหนดเจ้าที่รัฐผู้มีอำนาจปรับเป็นพินัยตามพระราชบัญญัติบัตรประจำตัวประชาชนนะคะ หนึ่ง ผู้อำนวยการสำนักบริหารการทะเบียนผู้เชี่ยวชาญผู้อำนวยการส่วนเจ้าพนักงานปกครองหรือนิติกร ซึ่งดำรงตำแหน่งชำนาญการขึ้นไปในสังกัดสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง ในทุกท้องที่ทั่วราชอาณาจักร สอง หัวหน้าศูนย์บริหารการทะเบียนภาคหรือเจ้าพนักงานปกครองในสังกัดสำนักบริหารการทะเบียนกรมการปกครอง ซึ่งปฏิบัติหน้าที่ณศูนย์บริหารการทะเบียนภาค เฉพาะในเขตพื้นที่ของตน สาม ผู้ว่าราชการจังหวัด รองผู้ว่าราชการจังหวัด ปลัดจังหวัด ป้องกันจังหวัด จ่าจังหวัด เจ้าพนักงานปกครองหรือนิติกร ซึ่งดำรงตำแหน่งระดับชำนาญการขึ้นไปในสังกัดที่ทำการปกครองจังหวัด เฉพาะในเขตจังหวัด